Horajarnchannel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีสิงห์ดูดวงช่วงสงกรานต์67 13 เมษายนถึง 11 พฤษภาคม 2567 ในแง่มุมของการเงิน การงาน ความรัก ตัวเลขโชค และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตน ชาวสิงห์มักแสดงออกในแง่ที่ว่า คุณมักจะเป็นประเภทแบบมองเทรนด์การค้าขายเก่ง มองความคิดของสังคมออกว่าต้องการอะไร คุณจะนำเสนออะไรให้พวกเขาดี จะจับคู่กับใคร จะดีลกับใครถึงไปด้วยกันได้นะครับ และคุณมีต้นแบบด้านความคิดความอ่านเนี่ย จากคุณพ่อของคุณหรือไอดอลในดวงใจของคุณนั่นเอง ในมุมถัดไปเป็นเรื่องของจิตใจ จิตใจของชาวสิงห์นั้นนะครับ คุณเป็นประเภทแบบไม่เรื่องเยอะ ไม่เรื่องมาก ไม่จู้จี้ ไม่จุกจิก ไม่เน้นรายละเอียด เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูง และมองอะไรไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านชาวช่อง บางครั้งก็ดูมีจิตใจที่มันหรูหราอู้ฟู่ บางครั้งก็ชอบทำตัวติดดิน ถือว่าใจของคุณมีความยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้ดีมากๆอีกด้วย และหากคุณคิดอะไรไม่ออก แก้ปัญหาไม่ได้เนี่ย คุณมักจะใช้คุณธรรมประจำใจที่คุณยึดถือยึดมั่นถือมั่นมาเนี่ย แก้ไขสิ่งยากๆให้มันลุล่วงไปได้ ในมุมถัดไปเป็นเรื่องของพรสวรรค์และความสามารถพิเศษของชาวราศีสิงห์คืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณมีบุคลิกที่คบกับใครก็คบได้อย่างง่ายดาย มีน้ำใจ มีจิตใจที่ดี มีเมตตากรุณาสูง และมักจะไวต่อสภาวะแวดล้อมที่คุณอยู่อีกด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็ใช้วิธีการยืดหยุ่นเป็นกันเองกับคนรอบข้างนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหายากๆ ให้มันดูง่ายดายมากยิ่งขึ้น โดยใช้วิธีส่วนตัว ใช้วิธีเทคนิค วิธีการคิด แบบเฉพาะเจาะจงของคุณไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน แต่ได้ผลทีเดียวนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิธีการที่คุณเลือกใช้จะต้องเป็นวิธีการที่มันถูกต้องตามหลักนิติธรรม ตามหลักกฎหมายนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาและราศีสิงห์นั้น คุณเป็นประเภทมองคนเก่งนะครับว่าคนที่ผ่านเข้ามาหาคุณนั้นเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร ดูดีที่ผ่านมาว่าพ่อแม่ผู้ปกครองของเขาของเธอเป็นอย่างไรเรื่องมากไหม จู้จี้จุกจิกไหม ชอบยุ่งย่ามเรื่องส่วนตัวของคุณหรือของว่าที่ลูกสะใภ้หรือเปล่า อีกทั้งคุณมีเทคนิควิธีการนะครับ ที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้แบบเนียนๆเป็นกันเองอีกด้วย คุณมีวิธี ที่จะ ลดความไม่ชอบของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ โดยใช้หลักการบริหารเสน่ห์การบริหารใจเนี่ยและความเข้ากันได้กับเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คุณนับถือหรือที่คุณเกี่ยวข้องได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ คุณสามารถที่จะปรองดองหรืออารมณ์รวย ในจังหวะจะโคนที่มันถูกต้องถูกจังหวะอีกด้วย หรือคุณมักจะใช้ไม้เด็ดนะครับ ในเรื่องของอาหารการกิน อาหารที่ถูกปาก อาหารที่เป็น signature นะครับ หรืออาหารที่มีผลดีต่อสุขภาพ ให้เป็นเครื่องบรรณาการหรือสินน้ำใจให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ปกครองของคุณแฟนของคุณ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเกี่ยวข้องเนี่ย ให้อารมณ์ดีก่อนที่จะพูดคุยกับคุณนั่นเอง เมื่ออารมณ์ดี สิ่งดีก็จะเกิดขึ้นตามมาอีกด้วย แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะที่คุณต้องการ คำตอบก็คือชาวสิงห์นั้นต้องการที่จะ ให้คนรักของคุณหาเงินเก่งๆให้มีความอดทนในการ สะสมทรัพย์สินต่างๆและเอาพฤติกรรมแย่ๆออกไปให้หมดในเรื่องของความจู้จี้จุกจิก ความงี่เง่าต่างๆออกไปให้หมดและกลายเป็นคนใหม่นะครับที่มีพื้นฐาน ที่ดีในการหาเงิน และมีพื้นฐานที่ดี ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปกันบ้างในเรื่องของการเงินเงินทองทองของชาวสิงโตนั้นคุณชาวสิงห์ทำมันได้ดีมากๆในเรื่องของเงินหมุนเวียนในระยะสั้นๆที่คุณทำมาได้ดีเพราะว่าคุณมีแนวคิดที่เป็นบวก คุณรู้ว่าช่วงไหนที่คุณต้องใช้จ่ายเงินเยอะเนี่ยหรือใช้ในการสร้างชื่อเสียงนะครับเพื่อในเรื่องของการขายของ หรือการทำธุรกิจเนี่ย คุณมักจะมีความคิดที่มันแหวกแนวไม่ซ้ำกับใครไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนอีกด้วย รวมถึงคุณมีความสามารถเป็นนัก copywriter ที่เก่งและทำได้เหมือนอย่างเนียนๆอีกด้วย คุณรู้ว่าอันไหนที่มันไม่ดีอันไหนที่มันยังไม่โดนหรืออันไหนที่มัน ยังสร้างปัญหามากกว่าสร้างโอกาสเนี่ย คุณก็จะทำการ adapt และปรับให้มันเหมาะสมกับคุณ ปรับให้มันเหมาะสมกับธุรกิจของคุณปรับให้มันเหมาะสมกับกลุ่มคู่ค้าของคุณปรับให้มันเหมาะสมกับผู้บริโภคของคุณอีกด้วย เรียกได้ว่าสมองในการใช้เงินสมองในการบริหารเงินสมองในการทำให้เงินมันงอกเงยเนี่ยคุณเก่งคุณดีเหลือเกินนั่นเอง แม้ว่าปัญหาที่คุณมักเจอในขณะนี้มักจะเป็นเรื่องของเงินสดในมือนะครับเงินสดในมือของคุณนั้น มักจะออกไปเยอะในช่วงเวลานี้แต่คุณก็รู้ว่าคุณจะประหยัดอย่างไรเพื่อให้ ภาวะสภาพคล่องของคุณยังคงอยู่ได้และไปต่อได้นั่นเอง รวมถึงสามารถที่จะสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ต่อไปสำหรับคุณได้ดีอีกด้วยนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวสิงห์คืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณต้องการกำจัด พื้นฐานหรือรากฐานที่เป็นอุปสรรคต่อการหาเงินของคุณออกไปให้หมดนะครับเพราะคุณเชื่อว่าหากคุณทำมาได้สำเร็จเนี่ยการเงินของคุณก็จะ ดีมากยิ่งขึ้นหาง่ายมากยิ่งขึ้นเหนื่อยน้อยลง และมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีกว่านี้อีกด้วย มาดูในมุมถัดไป ในเรื่องของการงาน ในเรื่องปัญหางานของคุณซึ่งปัญหาของคุณมักเกิดจากการที่คุณจริงจังมากจนเกินไป เหนื่อยจนเกินไป ทุ่มเทมากจนเกินไป มักจะเป็นแบบ ทุกขลาภนะครับ เหนื่อยเพื่อให้ได้ความสำเร็จ เหนื่อยเพื่อให้ได้อนาคตที่สดใสรอคุณอยู่ เหนื่อยเพื่อให้ได้สภาพคล่องทางการเงินที่ดี แต่ทว่าร่างกายของคนเราร่างกายของคุณมันไม่ใช่เครื่องจักร มันย่อมมีวันสึกหรอ จะเกิดอาการเจ็บป่วยอันเนื่องจากเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและกล้ามเนื้อได้โดยง่าย รวมถึงความกดดันอันยาวนานเนี่ยมันจึงส่งผล ทางอ้อมนะครับ มันทำให้ สุขภาพของคุณมันล้ามันเหนื่อย เกินไป จนเกิดการเจ็บป่วยในจุดเดิมๆซ้ำๆซากๆได้ เพราะฉะนั้นแล้วหากจะให้ดีนะครับ ควรจะปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานนะครับ เพื่อให้ตัวคุณใช้งานน้อยลง ใช้ร่างกายน้อยลงนะครับ เพื่อยืดระยะเวลาในการทำงาน และลดอาการเจ็บป่วย ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง แล้วการงานในความคาดหวังในความปรารถนาของชาวสิงห์คืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานของคุณมีความเครียดน้อยที่สุด คุณอยากให้งานของคุณมีปัญหาน้อยที่สุด คุณอยากให้อุปสรรคและปัญหาต่างๆ มีน้อยสุดในการทำงาน สิ่งนี้แหละครับ คือสิ่งที่ชาวสิงห์ต้องการในเรื่องงานนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองชาวสิงห์ว่า มีพลังใจที่เกินร้อย มีพลังใจที่มีความยืดหยุ่นสูงมากๆ มีพลังใจในการปรองดองต่อสิ่งรอบข้างได้ดี และมีกลเม็ดที่เด็ดที่ขาด ที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนในการจัดการกับปัญหาที่มันยากๆ และมีความละเอียดสูงๆอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสและโชคลาภของชาวสิงโตนั้น โชคของคุณเกิดจากการที่คุณทุ่มเทเอาจริงเอาจังกับงานในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้มันลุล่วงอย่างเอาเป็นเอาตายในระยะเวลาอันยาวนาน การอดทนต่อสถานการณ์ที่ยากลำบากในทุกรูปแบบ และการเข้ากับคนอื่นได้ดีแบบเนียนๆสิ่งนี้แหละครับ ที่เป็นโอกาสและโชคลาภของชาวสิงโตนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชค ดาวเด่นสำหรับชาวลัคนาและราศีสิงห์ก็คือเลข 4 เลข 3 และเลข 8 นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีสิงห์ดูดวงช่วงสงกรานต์67 13 เมษายนถึง 11 พฤษภาคม 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ